เบนซ์สีดำ E-Class นี่คุณทำไมมาช้าจังเลยอ่ะ บริษัทคุณนี่มันไม่รู้จักตรงต่อเวลาบ้างเลยเหรอ
เออ
ช่างมันเถอะผมรีบ เออคนสวย คุณช่วยอะไรผมอย่างได้ไหม
ฉันว่าคุณกำลังเข้าใจผิดนะคะ
ผมรู้ ถ้าผมจะขอคุณอ่ะ มันจะดูมากเกินไป เอางี้ คุณช่วยแกล้งเป็นแฟนผมวันหนึ่ง ผมจะจ่ายเงินให้คุณห้าพันบาท งั้นรีบขึ้นรถเลย
เออนี่มันก็ผ่านมาหลายปีละ คุณยังคงคิดถึงเขาอยู่สินะ
จะบ้าหรือเปล่า คนอย่างมัน จนก็จน จะกล้ามางานนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ย บังเอิญจังเลยนะครับ
บังเอิญจังเลยเนาะ นี่เราไม่ได้เจอตั้งนาน ดูแล้ว ชีวิตแกก็ดูดีขึ้นตั้งเยอะเลยนะ
ก็นิดหน่อยน่ะ ดีกว่าแกนิดเดียวเอง ที่รัก เอาไปกันเถอะ ที่รัก เมื่อกี้คุณเห็นพวกเขาสองคนไหม น่าอึ้งจนพูดไม่ออกเลยอ่ะ
ตอนนี้คุณไม่กลัวพวกเขาจับได้เหรอ
กลัวสิ ผมแค่ไม่อยากให้พวกเขาดูถูกผมอ่ะ
อืม พี่ฟูครับ รถเบนซ์สีดำที่จอดหน้าตัวลู่อ่ะ เป็นของพี่หรือเปล่าอะ
ใช่ สี่ล้านกว่าบาทเอง
แพงขนาดนั้นเลยครับพี่ อืม เออพี่ครับ แล้ว ผู้หญิงที่มากับพี่นี้แฟนพี่หรือเปล่าครับ สวยจังเลยอะพี่
คนมันเจ๋งอะ
เอ่อพี่ฟูครับ ว่าแต่ว่าพี่ไปทำอะไรมาเหรอครับ ถึงได้รวยขนาดนี้
ใช่
เออสนามแข่งรถเชียงใหม่ที่เปิดล่าสุดเนี่ย พี่เป็นคนเปิดเอง
โอ้พี่ฟูครับ ขอชนแก้วหน่อยครับพี่
สนามแข่งรถเหรอ ฉันก็อยู่ในกลุ่มชมรมนะ แต่ทำไม ไม่เคยเจอแกเลยล่ะ
ผมว่าละ พี่ฟู่อ่ะ คงไม่มีปัญญาซื้อรถแพงขนาดนั้นหรอก
ใช่ใช่
หรือว่า แกกำลังโม้อยู่ อย่าบอกนะ รถของแก เช่าเข้ามา
ทุกคนหยุดฟังเขาโมได้แล้วค่ะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนดูแลสนามแข่งหรอกค่ะ
นี่เธอ
ตอนนี้เราสองคนกำลังดูแลธุรกิจใหญ่อยู่ ไม่มีเวลาไปดูแลสนามเล็กๆแบบนั้นหรอกค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ตอนที่ทำสนามแข่งรถอ่ะ ก็ตั้งใจทำให้เพื่อนๆอ่ะ มีที่ขี่รถเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ หันมาสะสมรถสปอร์ตอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มามามาทุกคนชนแก้วชนแก้ว
มามา
งั้นแสดงว่า แกก็ต้องอยู่ในวงการรถสปอร์ตละสิ
ใช่สิ รถคันที่ขับมาวันนี้เป็นคันที่ถูกที่สุดแล้ว ไม่กล้าขับคันที่มันแพงกว่านี้มาน่ะ กลัวใครบางคนในห้องนี้จะอิจฉาน่ะ เออ รู้จักนิสสัน จี ที อาร์ ไหมอะ เรากำลังจะซื้ออ่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะจะขับมาให้ดู
โอ้
นิสสัน จี ที อาร์ ใช่ไหม รถรุ่นนี้ต้องจองล่วงหน้าเป็นปีๆเลยนะ คนรวยระดับแกเนี่ย แสดงว่าก็ต้องรู้จักนักสะสมรถสปอร์ตอย่างเฮียโชคละสิ ผมรู้จักเขาดีนะ จะให้ผมช่วยโทรหาเขาไหมล่ะ คุณจะไม่ต้องรอรถนานไง
นี่คุณหมายถึงคุณโชค ที พี ที หรือเปล่าคะ ถ้าใช่คุณโชค ที พี ที คุณช่วยโทรให้หน่อยสิคะ เราสองคนจะได้ไม่ต้องรอรถนาน
ไปสิ เออพอดีผมลืมไปว่าเอาเบอร์ไว้อีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันโทรหาเขาก็ได้ค่ะ
ฮัลโหล ว่าไงเหมย
พี่โชคคะ พี่มีรถนิสสัน จี ที อาร์ ไหมคะ คือหนูอยากได้มาขับเล่นๆสักคันนะคะ
รถ จี ที อาร์ เหรอ ได้สิ จะเอาตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้เลยค่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ให้รถสไลด์ไปส่งให้นะ
เอ่อ พี่โชคคะ พี่รู้จักคนที่ชื่อเชนไหมคะ พอดีเขาบอกว่าเขารู้จักพี่อะค่ะ
เชน เชนคนไหนอ่ะ พี่ไม่รู้จัก เหมย น้องต้องระวังนะ ช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะ ชอบแอบอ้างชื่อพี่ไปทั่ว
โอเคค่ะ งั้นขอบคุณมากเลยนะคะ ได้ยินแล้วใช่ไหม พี่ชายฉันเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักนายอ่ะ ฉันว่าคนที่หลอกลวงอ่ะน่าจะเป็นนายมากกว่านะ
แสดงว่านะ เขาอะพูดโกหกแม่งหน้าไม่อาย
ฝากไว้ก่อนเลยนะ ลุกขึ้นสิ จะอยู่ไม่ขายขี้หน้าทำไมอ่ะ
เมื่อกี้อะผมโคตรสะใจมากเลยอ่ะ ผมคิดไม่ถึงเลยนะว่าคุณอ่ะจะแสดงเก่งกว่าผมอีกอ่ะ
คราวหลังอ่ะคุณก็ต้องรอบคอบให้มากกว่านี้นะ แล้วงานเลี้ยงรุ่นแบบนี้อ่ะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะ
ฮัลโหลว่าไงครับ
นี่คุณ พนักงานผมเอารถไปรอคุณตั้งนานแล้วนะ โทรหาคุณก็ไม่รับสาย ถ้าคุณมีธุระอะไรก็ควรแจ้งผมก่อน ไม่ใช่พนักงานผมไปรอนานแบบนี้